สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยจุดสองเก้า มีการขึ้นไประดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดหนึ่งห้า และมีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้าสี่ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง อ่อนตัวลงประมาณ สี่จุดศูนย์สาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้มีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัด ขณะสภาวะการซื้อขายค่อนข้างเบาบางจึงส่งผลให้ราคาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัด ขณะที่นักลงทุนและเทรดเดอร์ชะลอการซื้อขาย เนื่องจากภาวะตลาดค่อนข้างซบเซาและคาดการณ์ว่าสภาพคล่องจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากตลาดกลับมาเปิดอย่างสมบูรณ์ในช่วงหลังปีใหม่ ขณะที่ตลาดการเงินส่วนใหญ่จะปิดทำการ ในวันพุธนี้เนื่องในวันคริสต์มาส และหลายแห่งจะปิดทำการต่อเนื่องในวันพฤหัสและวันศุกร์ อย่างไรแล้วตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างสดใสในฝั่งสหรัฐยังคงเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทิศทางราคาทองคำ แต่อย่างไรก็ตามความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องที่ตึงตัวในจีนดูเหมือนจะผ่อนคลายลง อย่างไรก็ตามความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องตึงตัวในจีนดูเหมือนจะผ่อนคลายลง หลังจากในสัปดาห์ที่แล้วธนาคารกลางจีนได้อัดฉีดสภาพคล่อง สามแสน ล้านหยวน หรือว่า สี่จุดเก้าสี่หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ สู่ตลาดเงิน อย่างไรก็ดีเทรดเดอร์จับตาสถานการณ์ใหม่ในจีนท่ามกลางภาวะการซื้อขายที่ซบเซาในช่วงปลายปีสรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา แปดจุดสี่ศูนย์ ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยห้าจุดเจ็ดหนึ่งเก้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดสี่สาม บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หก ตลาดน้ำมันดิบเบนซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ อ่อนตัวลง หนึ่งจุดสามสาม สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามหกเก้าห้า แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดสี่สอง มีการอ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากการที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมา แต่อย่างไรแล้วการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบและการซื้อขายยังคงซบเซา ดอลลาร์ลดช่วงบวกลงที่ทำไว้ในช่วงที่ผ่านมาในการซื้อขายตลาดเช้านี้ในเอเชีย ขณะที่ตลาดยังคงขาดความเชื่อมั่นเนื่องจากนักลงทุนได้ปิดงบบัญชีสำหรับปีนี้แล้ว ทั้งนี้สกุลเงินยูโรดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ที่ระดับ หนึ่งจุดสามหกสองห้า ที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์ โดยตลาดพยายามหาปัจจัยกระตุ้นใหม่ๆหลังจากการประชุมนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมา เทรดเดอร์บางรายเชื่อว่าการตัดสินใจของเฟดที่เริ่มปรับลดโครงการซื้อพันธบัตรประกอบกับการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐน่าจะหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์ยังคงสดใส ทั้งนี้ตลาดกำลังจับตาดูเศรษฐกิจของสหรัฐว่าจะแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้เฟดสามารถถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตลอดทั้งปีหรือไม่ ขณะที่วันนี้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงเล็กน้อย โดยปริมาณการซื้อขายในตลาดค่อนข้างเบาบางเช่นกัน กำไรในสัญญาน้ำมันหลังจากราคามีการปรับตัวขึ้นสามวันติดต่อกัน อย่างไรแล้วก็ดีราคาน้ำมันในตลาดล่วงหน้ามีการอ่อนตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากราคาน้ำมันได้รับแรงหนุนจากผลของการ ผลักงานประท้วงในโรงกลั่นน้ำมันของฝรั่งเศส จากปัญหาความขัดแย้งทางลิเบียและซูดานใต้ ทั้งนี้สัญญาน้ำมันล่วงหน้าเบนซินของสหรัฐปิดตลาดเกือบทรงตัว หลังจากขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า สัปดาห์ระหว่างวัน โดยได้รับปัจจัยหนุนจากเหตุขัดข้องในโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐและยุโรป ทั้งนี้เหตุการณ์รุนแรงในซูดานใต้เป็นภัยคุกคามต่อการผลิตน้ำมันที่ระดับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันในประเทศนี้ โดยรัฐมนตรีกระทรวงสารสนเทศของซูดานได้แถลงในวันจันทร์ว่ารัฐบาลซูดานใต้ยังคงควบคุมแหล่งน้ำมัน อย่างไรแล้วก็ดีบริษัท China Nation Petroleum Company ได้อพยพคนงานน้ำมันออกจากแหล่งน้ำมันไปยังกรุงบ้าแล้ว ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐยังมีการปรับตัวพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังส่งผลเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นในการซื้อขายของตลาดวันจันทร์ โดยดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดบวก เจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก เก้าจุดหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น สี่สิบสี่จุดหนึ่งหก จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์แตะระดับสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุด ทั้งนี้การซื้อขายในสัปดาห์นี้คาดว่าจะเบาบาง เนื่องจากนักลงทุนจำนวนมากชะลอการซื้อขายในช่วงวันคริสต์มาส และตลาดหุ้นสหรัฐจะเปิดทำการเพียงครึ่งวันในวันอังคาร และจะปิดทำการทั้งวันในวันพุธ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปด หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเริ่มวิ่งวนในกรอบแคบลง เนื่องจากปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง ประเมินว่าอาจจะแกว่งตัวในกรอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากราคา breakout กรอบด้านใดด้านหนึ่งจะมีจะมีแรง Follow Buy หรือ Follow Sell ตามมาอีกครั้ง และแล้วยังแนะนำไม่ต่างจากเดิม หากราคายังไม่สามารถทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง การถือสถานะซื้อยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง และยิ่งหากราคามีการย่อตัวลงมาทำระดับต่ำสุดใหม่ อาจจะต้องพิจารณา ปรับสถานะหรือลดพอร์ตสถานะซื้อลง อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องพิจารณาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ